โอเคครับมาต่อกัน EP3 นะก็ดู REVO ตอนออกไปต่อนะครับ ถอยหลังนิดนึงครับ ยิง diff ทิ้งไปเลยครับ diff ก็ไม่รู้เป็นไรนะไม่เข้าวันนี้ ไฟรวนหมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปชม REVO บรรทุกปาล์มตอนปาล์มออกจากสวนกันต่อได้เลยนะครับ ค่อยๆครับย้ายบัตรร้องครับผม ที ไอ้แถวนั้น REVO เอาได้ <laughs> ไม่ทันแล้ว อย่าอยู่แค่ล้อครับเดี๋ยวโคลนกระเด็นใส่ มันฉูดแรงมากคันนี้อันตรายนะมันอันตราย วันนี้ก็ประมาณสัก น่าจะ6 ตันน่าจะได้นะ ยังชุ่มชื้นอยู่เลยแบบแปลงนี้ ฝั่งนี้ก็ดินแข็งแล้วนะอาจจะไม่ติดนะถ้าติดก็จม แต่โชเฟอร์เราน่ารู้หลายมั้ง ไป <laughs> โชเฟอร์เราไม่
มามันจะรวดเลย
ไป นี่ครับสาดโคลนไม่ต้องติดสติ๊กเกอร์นะครับ สาดในสวนเราเองเลย
ท่านสองแรกปาถาได้ท่านโอเครถไปหน้าที่เอ็นโยนเลยไล่
นะครับ REVO เราเวียนมาแล้ว ทำอะไรครับเนี่ย โหนครับโหน โหนกันเม็ดแรงครับ เม็ดแรงกันเลยทีเดียวจ้ะ
โค่นมามันดีจัง ครับใช่ กับร้อยเลยโถนั้นรถมันก็ไม่
นายจ้อยแถวสั้นนะ ว่า พอพอพอ วู้ เนี่ยบล็อกนี้มาไม่ได้นะเคยจมแล้ว หนักแล้ว นี่ อ๋อ <laughs> ไปฟังนู้นก็ได้
เวกเลยกันนู้น
ฉีกครับฉีก สองรถน่าจะได้นะนี่ก็เต็มแล้ว โชเฟอร์หนุ่มเรามันซิ่งจริงๆนะ แหมเมื่อกี้เกือบชนต้นปาล์มนะแม่เจ้าใจหายเลย ซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย เอาตรงตรง ขวา นิดหนึ่งตรง ตรงเลย ไป ไป ไปมาเลย เลย เลย
พอแล้ว
เลย
เลยไปถึงเนอะ
พอ
หางลงไปเลยเดี๋ยว
โอ้ยังแถวริมมาร์กจังวะ
ยังเทริบนึกเทกลางยังกัน
เจอกลางนั้นนิดนึง โอเคแล้วนี่ต้องทอนนะต้องทอน
ทุกแถวว่าแล้ว แล้วก็ยังตรงนี้ ถอนอยู่นะ แต่เราว่าเราตีสัตว์กับหนองบ้าไม่ได้สัตว์
อ๋อตรงนั้นได้ครับตรงนั้นเล่าได้เดี๋ยวแกเล่าเอง
ยัง
แม่ต้องเปลี่ยนมองไม่แล้วแม่ ปล่อยเม็ดปล่อยเม็ด
ยางแถวยาวแถวตึงกับถอนสองถอนอยู่
นะครับก็จะ เยอะๆนิดนึงนะแปลงนี้ น้ำมันซึมดีจริง
มีหลายอ่ะมาหนูเอ้ย
Kau apa? Nyari kuda. เอา
ดอกปลาส้มมันป่ะ ดอกปลาส้ม
เนี่ยต้องต่อน้ำนี่โคลนนะ ลำบากจริงครับ ถ้าบามา5 บาทก็จะดีมากนี่ ดูนะ สายลุยครับเสียดายครับไม่ได้ถ่ายตอนวิน นี่วินออกมาพันแบบนี้เลยนะก็เดี๋ยวต้องลากกันหน้ามืดนะยังไม่หมดเลยเนี่ย
เอาศาสนาพอนะ
เม็ดไม้ส่งกัน มาส่งกันเม็ดไม้ นั่นเลยต้องเอาไอ้เม็ดเลยแหละ ก็ใส่วอดเยอะๆไปเลยกันนะ ให้เรือวันนี้ไหนวัวใหญ่มาคุม
ให้มาคุ้มนะ
โอเคนะนี่น่าจะ EP3 น่าจะประมาณนี้แล้วกัน ยังอีก เยอะเลยนะเดี๋ยวต้องเข้าไปในทัวร์นี้นะ โทรศัพท์ที่ถ่ายนี่ก็เริ่มร้อนแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกัน EP หน้านะอาจจะหลาย EP นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม